สวัสดีค่ะ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ราคาทองไทยวันนี้ ครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ปรับตัวเพิ่มขึ้น 250 บาทนะคะ ราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ 51,500 บาท ขายออกบาทละ 51,600 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 50,573 บาท 76 สตางค์ ขายออกบาทละ 52,400 บาท ทองคำแท่ง 2 สลึง รับซื้อ 25,750 บาท ขายออก 25,800 บาท ทองรูปพรรณ 2 สลึง รับซื้อ 25,286 บาท 88 สตางค์ ขายออก 26,200 บาท ทองคำแท่ง 1 สลึง รับซื้อ 12,875 บาท ขายออก 12,900 บาท ทองรูปพรรณ 1 สลึง รับซื้อ 12,643 บาท 44 สตางค์ ขายออก 13,100 บาท ทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ 6,437 บาท 50 สตางค์ ขายออก 6,450 บาท ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ 6,321 บาท 72 สตางค์ ขายออก 6,550 บาท ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ